เลย นี่จะตกก็ตกแล้ว
เอางี้นะเดี๋ยวต้องรีบไปกันแล้วไม่งั้นไม่ทันแน่เลย
เอาไปที่ลูกไป
พ่อเงือกพ่อเงือกแข็งแรง
ไปเจ้าค่ะ ค่ะ
พ่อเงือกก็ว่ายน้ำไป
ใช่ลูกใช่
ส่วนพ่อหนูเป็นคนพ่อหนูว่ายน้ำไม่ได้
จ้ะ
พ่อหนูก็ขี่หลังลูกเงือกไป
เฮ้ย
อ๋อ
ส่วนหนู
ไอ้หนู
อ่ะหนูเป็นเด็ก
ทำไมเจ้าคะ
หนูว่ายน้ำนานไม่ได้
จริงเหรอเจ้าคะ
ใช่หนูก็
โอ้
ขี่หลังแม่เงือกไป
ตายแล้ว มันจะดีเหรอเจ้าคะ
โอ้โห
เออ
เดี๋ยว
ทำไมเจ้าคะ
แม่มึงเนี่ยหน้าขาวจะหาไปถีบให้กระเด็น เฮ้ยเงือกมันตายจังเลย
หนูมานะ
เฮ้ยล้อเล่น
ก็ ขี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลย
เดี๋ยว
พี่สินสมุทรไม่เหมาะหรอกลูกพ่อเนี่ยเป็นชายจะไปขึ้นหลังเป็น
พ่อจ๋า
ลูกสาวเงือกเขาไปเดี๋ยวพ่อ ขี่พ่อเงือกไปดีกว่าลูกเดี๋ยวพ่อขึ้นหลังพ่อเงือกไป
ได้จ้ะ
นะ
จะขี่ฉัน
ฉันขอขึ้นหลังพ่อเงือกไปนะ
แต่ว่ามันไปเนี่ยต้องไปด้วยความเร็วเพราะต้องหนีไปด้วย
เป็นปลาว่าไงเนี่ย
ขึ้นหลังว่าอย่างเงือกเป็นไหม
มันว่ายังไงอ่ะ
ว่าไงไป
เนี่ยมึงเชื่อไหมท่าเนี้ย กูกลับไปเถอะกูฝึกทั้งคืนเลยปลาว่ายังไงเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยนะและจำและตามลองดูนะลองดูนะ
เดี๋ยวลองทำ
ไหนตาว่าไง
ไปจ้า
ตาม
โอ้ยเจ้าพี่
เดี๋ยว
ดีเลย
ตา
ไอ้หนูลองทีดิ
ตาแน่ใจนะว่าตากลับไปฝึกท่าปลา
ไปอย่างนี้จริงเหรอ
มึงเชื่อไหมแบงค์พี่ไปนั่งดูปลาในตู้พักมึงไหวออกมา ไม่เป็นตัวปลาแล้วลองนะทำได้นะ
เดี๋ยวพ่อหนูขี่หลังพ่อเงือกไปอ่ะพ่อ
ทำได้นะ
ทำไง
ปลาไง
พ่อทำไม่ค่อยเป็นลูกไอ้หนูทำไอ้หนูทำที่ลูกทำ
แน่แน่ ทำได้แล้วเราล่ะพระไง
อุ้ยไม่เป็นน่ะ
อ่ะ ลองหน่อย
ไม่เป็นไม่
แต่พ่อ
เอามาจ้ะ
หนูไม่ขี่หลังใครเลยหนูว่ายน้ำไปเอง
อ้าว
ไงเจ้าคะ
นะรีบไป
ไปถ้าอย่างนั้นรีบเดินทางดีกว่านะ
ถ้าอย่างนั้นรีบไปก่อนฉันได้นะจ๊ะเดี๋ยวฉันพาไปจ้ะ
ไปเร็ว
และทันใดนั้นเอง เหล่าครอบครัวของเงือกเฒ่าก็พาพระอภัยพร้อมด้วยสินสมุทร